สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Joon Infinity Channel นะครับอีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอนะครับ กลโกงการพนันออนไลน์เช่นเคยนะครับ แต่วันนี้เราจะทำเกี่ยวกับรูเล็ตนะครับรูเล็ต แต่ว่าอันนี้เป็นวิดีโอนะครับของต่างประเทศนะครับ จะนำเสนอนะครับว่าอันนี้เป็นกลโกงอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ที่เขาใช้กันในการ โกงในรูเล็ตนะครับ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยนะครับ นี่เราเข้ามาในวิดีโอนะฮะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับว่า เขาจะใช้วิธีโกงยังไงนะครับ
This is original. This is not.
อ่า
This is product.
มีลูกสองลูกนะครับ
Original new product. Skin original.
อันนี้น่าจะเป็นลูกปกตินะ อ่า
Skin.
อันนี้ก็เป็นอีกลูกหนึ่ง แต่ผมว่าอันนี้ลูกนี้น่าจะมีอะไร ผิดปกติ
Size
อ่า เดี๋ยวดูนะฮะ เดี๋ยวเขาจะทดลองให้ดูว่าลูกปกติกับลูกไม่ปกติมันจะ มีเทคนิคต่างกันอย่างไรนะฮะ อ่า
Medium.
นี่ฮะ ใช้รีโมท ดูนะฮะ ดูนะครับ อ่า ใช้รีโมทเหมือนรีโมทรถนะครับ ดิ้นได้ อ่า อันนี้ผมว่าน่าจะใช้เป็นคาสิโน
I need.
คาสิโนจริงๆมากกว่านะครับ แต่ออนไลน์นี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะมีหรือเปล่า เพราะว่า แต่ว่าอาจจะมีส่วน อันนี้วิดีโอผมหามาได้นะครับ เราไม่ได้มโน แต่งขึ้นเองนะครับ เพราะผมคงไม่มีปัญญาไปจ้างใครให้ทำวิดีโอ ได้แน่นอนอย่างนี้ ดูนะครับ ดูนะดูนะ
Red.
เนี่ยเดี๋ยวเวลามันนิ่งอ่ะเขาจะให้กดกดให้มันกระโดด
Red. Red.
เหมือนในหนังนะครับ ใช้รีโมทโกง
Five.
อ่า เห็นไหม มันก็ ไม่มีอะไรมากครับใช้รีโมทในการโกงเท่านั้นเอง ครับผมก็คลิปเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่มาบอกแฉกลโกงครับของรูเล็ตโดยการใช้รีโมทอย่างเงี้ยเนี่ยครับ กดเอาแต่จริงๆคลิปเมื่อกี้นี้ก็ไม่ได้เป็นคลิปที่อ่ากลโกงที่มันใหม่หรือว่าคลิปที่มันมันใหม่ทันสมัยมากครับเพราะว่าผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้นะ ก็จะอารมณ์เหมือนแบบทอยลูกเต๋าไฮโลอะที่ตำรวจเขาออกมาแฉผมผมว่าก็คล้ายๆกันไม่ต่างกันครับใช้รีโมทเดี๋ยวนี้มันวิธีโกงมันเยอะแยะครับแต่ก็ถ้าคนเล่นได้เขาอาจจะมีวิธีที่มันสามารถหักล้างนะ เขาเรียกอะไรครับ ข้อมูลที่หักล้างได้ รูเล็ตคุณต้องคิดว่ามันเป็นการหว่านแหนะเพราะคุณจะเวลาคุณลงคุณจะต้องเป็นหมวดหมู่นะ ผมก็ไม่ได้ศึกษาอะไรกว้างๆ เราก็จะสรุปตามแนวคลิปที่เราเห็นแล้วกันว่า การโกงนี่มันมีหลายรูปแบบแต่อันนี้อินแบบอีกหนึ่งรูปแบบครับที่เรามานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้รับฟังนะครับคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับช่อง jooninfinity Channel ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ